สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านหนองผือครับ วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ครับ บั้งที่ 1 โกยคำสี่ไห 365 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 2 กุ้งเจริญทรัพย์ 265 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 คำหมากทอง 255 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 4 แสนสิริ 330 คะแนน มีจาวมีผ่านนะครับผม บั้งที่ 5 เพชรภูธร 195 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 เสือเฒ่า 360 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 7 ส.ไพศาล 250 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 8 5 ส. 375 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 9 สีวิหก 255 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 10 ส.สวรรค์สร้าง 350 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 11 นครเสาเหล่า 390 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 12 ไวละเลิง 380 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 13 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 120 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 14 เจป้อมนะครับ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ